เคลียร์ให้จบ
คอดี้พลัส ถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรจน์มั่นใจ
สนับสนุนโดย ว้าวว้าวไบโอไวท์นิ่งครีม และดูสวยกระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเคลียร์ให้จบค่ะทางช่องนิวสิบแปดแห่งนี้นะคะวันนี้เรื่องราวเป็นเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจกันทั้งประเทศไทยและต่างประเทศอย่างแน่นอนเนื่องจากว่าการบินไทยคือสายการบินที่หลายคนบอกว่าเป็นสายการบินแห่งชาตินะคะและก็ที่สำคัญเป็นสายการบินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยกลับกลายเป็นว่าณตอนนี้ ต้องล่มสลายต้องใช้คำนี้เลยนะคะจางหายไปกับสายลมเลยค่ะเกิดอะไรขึ้นนะคะและความเป็นจริงคืออะไรอะไรคือจุดที่ทำให้คำว่าการบินไทยกำลังจะหายไปจากประเทศไทยเอาละค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะกับ อดีตประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทยเนี่ยนะคะ คุณแจ่มศรีสุขโชติรัตน์ค่ะซึ่งตอนนี้เธออยู่ที่เชียงใหม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบุ๋มค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแจ่มศรีนะคะถามสักนิดนึงค่ะว่าเอาตรงๆเลยนะตรงประเด็นเลยนะ
ค่ะ
สิ่งที่ทำให้การบินไทย
ค่ะ
คือถึงจุดจบในวันนี้คืออะไร
เออเดี๋ยวเพิ่งพูดคำว่าจุดจบ
อื
<laughs> ยังไม่จบค่ะ
ม
จริงๆแล้วเรากำลังจะเริ่มต้นใหม่ นะคะ
ใช้คำว่ากำลังจะเริ่มต้นใหม่
คือ เออนี่นี่คือความความหวังของเราอะนะคะความหวังของเราในฐานะที่ที่ในอดีตเราก็พยายามเหลือเกินที่จะต่อสู้ให้มีการปรับเปลี่ยนและปฏิรูปองค์กรน่ะนะคะ
อ่าอ่าอ่า ค่ะ ค่ะ
คราวนี้วันนี้เนี่ยเราต้องเอ่อเข้าสู่แผนฟื้นฟูเพื่อให้ศาลเอ่อผ่านกระบวนการศาล ล้มละลายนะคะ
ค่ะ
จริงๆด้วยเจตนาก็คือว่า ด้วยเจตนาของรัฐบาลนะคะ เรามองเรื่องรัฐบาลก่อนว่า
อืม
คงต้องการให้ เอ่อแก้ไขปัญหาได้
ค่ะ
เอ่อถามว่าจุดจบจุดนี้มาถึงตรงนี้ได้อย่างไรก็ต้องบอกว่า เพราะว่า คนไทยไม่ซื่อสัตย์
อืม
นะคะ ผู้ผู้มีอำนาจของรัฐไม่ซื่อสัตย์แล้วก็ไม่ซื่อตรง
อืม
แล้วก็ไม่มีความรักชาติ
อืม
ตรงๆนะคะ
คุณจะบอกว่าในการบินไทยมีคอร์รัปชันถูกต้อง
สูงค่ะ
เออสูงด้วยเอาสิ
ไม่ใช่คอร์รัปชันธรรมดาใช่ค่ะ
เออ
แต่เป็นคอร์รัปชันสูง
อืม
เอ่อเป็นคอร์รัปชันทั้งโดยตรงนะคะ ทั้งผ่านทางนโยบาย
ค่ะ
นะคะ แล้วก็คอร์รัปชันทั้งฝ่ายการเมืองที่เข้ามาแทรกแซง และ ผู้บริหารของการบินไทยเอง
อืม
ก็รักบริษัทน้อยไปหน่อยนะคะ ก็คือรักประโยชน์ของตัวเองมากเกินไป
อืม
ถ้าจะให้ฟันธงก็คือปัญหาทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากทั้งกระบวนการก็คือเห็นรัฐวิสาหกิจไทยของหรือการบินไทยเนี่ยเป็นที่แสวงหาผลประโยชน์
ค่ะ
ทุกยุคทุกสมัยแหละค่ะ เข้ามาก็แรงทึ้งกันในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างทั้งสิ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดมันจึงสะสมพอกพูนจนกระทั่งมาถึงวันนี้อะค่ะ
คือ เล่าเล่าเล่า
ซึ่งต้องค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ อย่างเช่น สิ่งที่เราเคยเจอ สิ่งที่เราเคยเจอแล้วเคยเห็นเลยเนี่ยว่า
ค่ะ
เอา ไอ้ของอย่างเงี้ยมันควรจะราคาเนี่ย แต่ซื้อกันอีกราคาหนึ่งเนี่ยมีอะไรบ้าง
อ๋อ คือ คือเรื่องของราคาเนี่ยนะคะ เรา เรา เราก็มี ต้องใช้คำว่าเราก็มีเหมือน ที โอ อาร์ ในการที่จะจัดซื้อแหละ
อืม อืมใช่
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามีการล็อกสเปคนะคะสมมติว่าอยากจะซื้อ
อ่า อะไรบ้างอ่ะ
ซื้ออุปกรณ์ อ่า
อืม
อุป อุปกรณ์เพื่อที่จะ ใช้บริการบนเครื่องบินนะคะ
ค่ะ
เช่นไม่ว่าจะเป็นถ้วยโถโอชามหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะอันนี้
อือฮึ
อันนี้เรื่องเล็กๆ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ
ค่ะ
ก็มีการล็อกสเปคว่าจะเอาแบบนี้
อืม
นะคะ แล้วก็มีการหัวต้องใช้คำว่าหัวนะคะ กับ ผู้ที่เข้ามาทำธุรกิจการบินไทย
ค่ะ
โดยเฉพาะหลายครั้งที่ที่เราที่เราสัมผัสนะคะ ช่วงนั้นก็มีการร้องเรียนเข้ามาที่ตอนทำงานสหภาพร้องเรียนเข้ามาเยอะค่ะนะคะ
ค่ะ
เราก็ได้เห็นกระบวนการของการจัดซื้อที่มันไม่โปร่งใส
อืม
นะคะ หลายครั้ง ซึ่งเราก็ทำหน้าที่ในการร้องเรียนสูงขึ้นไป แต่ว่ามันก็ดูไม่ได้ผล เพราะว่าต้องบอกว่าการบินไทยเป็นองค์กรที่มีผู้มีอำนาจเยอะมากเลย
ค่ะ
น่าจะเยอะมากที่สุดในประเทศไทยหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ
<laughs> เออ เออ
เพราะว่า
ค่ะ
ทุกคนใหญ่หมดเลย
แล้วทีนี้อ่ะ
นะคะ
นอกเหนือจากเรื่องใหญ่ๆ อย่างเครื่องบินแล้วเนี่ย เห็นบอกเรื่องเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
ก็ ก็กินกันเช่นเดียวกัน อย่างเช่นแม้กระทั่งซื้อมะนาวราคาที่มันแพงโอเวอร์จนเกินไป
อ่าฮะ
ดอกกล้วยไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ระบุสเปค
อ่า
สเปคแบบว่า
อ่าใช่ใช่คือไอ้เรื่องมะนาวกล้วยไม้ไอ้เนี่ยมันก็ยังเรื่องเล็กกันนะคะแต่ที่กระบวนการจัดซื้อทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
มันมีมันมีทั้งนั้นนะคะอย่างเช่นอ่าอย่างฝ่าย catering ฝ่ายโภชนาการเนี่ยนะคะ
อืม
สมมุติว่าเอ่อเราจะต้องทำสายการบินลูกค้าด้วยใช่ไหมคะทำอาหารส่งให้สายการบินลูกค้า
อ่ะ ค่ะ
นะคะอ่าก็ทำสัญญาจ้างกับสายการบินลูกค้าว่าจะต้องซื้ออะไรบ้างเพื่อจะจัดซื้ออะไรบ้างปรากฏว่าพอถึงเวลาซื้อจริงๆก็จะซื้อมาเกินกว่าที่เกินกว่าที่กำหนดไว้
อืม อ่า
นึกออกไหมคะอ่า
อ่า
ซื้อเกินเข้าไว้แล้วก็มาบอกเราว่าเพราะสายการบินลูกค้าต้องการอาหารสิ่งเหล่านี้เราตั้งคำถามว่าทำไมของมันเหลือเบะบานถึงขนาดต้องแอบเอาไปทิ้งกัน
เออ อ๋อ
นะคะอ่าเราเคยมีเคสที่ที่ตลกที่มหัศจรรย์มากเลยก็คือว่ามีการนำของไปทิ้งในเวลาตีสามตีสี่
อืม
ซึ่งช่วงนั้นดิฉันก็ให้น้องที่เป็นพนักงานนี่แหละค่ะจับตาดูในเวลานั้นแหละ
ค่ะ
ว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงไหมมีการนำนำของซึ่งซื้อมาเพื่อที่จะใช้ทำอาหารให้บริการลูกค้าเนี่ยเอาไปทิ้งจริงไหม
เออ เออ
ปรากฏว่าน้องเนี่ยเขาก็จับตาดูอยู่อุตส่าห์ตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะไปเฝ้านะคะ
ค่ะ
ก็เสี่ยงเสี่ยงแต่เขาก็ยอมเสี่ยงนะคะ
อืม
ก็เป็นความจริง
อืม
เราก็
แล้วแล้วแล้วคุณมีถ่ายคลิปถ่ายภาพอะไรมาประจาน
ถามว่า อ๋อถ่ายถ่ายถ่ายมีมีหมดค่ะมีหมดมีหมด
เอาแล้วที่ผ่านมาที่คุณทำคุณไปสู้กับใครอะไรยังไงแล้วได้ผลไหมไอ้ที่ไปแฉเขาน่ะ
อ๋อก็ก็ได้ผลในระดับหนึ่งนะคะหลายคนก็ถูกโยกย้ายไป คือต้องเรียนอย่างนี้นะคะเราเนี่ย ในในขณะที่เราพยายามคัดค้านและพยายามจะแก้ไขเนี่ย
ค่ะ
เราเองก็ต้องรักษาภาพลักษณ์ของบริษัทการบินไทยเหมือนกันว่าบริษัทการบินไทยเนี่ยเป็นสายการบินที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
อืม ค่ะ
การใดที่จะทำให้เกิดความเสียหายเสื่อมเสียเนี่ยเราพยายามเหลือเกินที่จะไม่ให้มันออกไป
ก็คือถ้าจะบริหารกันหรือว่าจะต่อคือไม่ต่อสู้กันก็สู้กันในภายในไม่ให้เป็นข่าวออกมา
นะคะ อือฮึ ใช่ค่ะ โอ้เราสู้กันภายในเยอะมากเยอะมาก
อ๋อ เอา ถ้าเช่นนั้นเรื่องนี้น่าสนใจมากงั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงหน้านะคุณผู้ชมนะแต่ตอนนี้มีอีกช่วงหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมได้มาเจอเจอกันได้ไปฟังกันกับสิ่งดีๆที่รออยู่รอคุณผู้ชมอยู่นะคะในช่วงอยากคุยที่สุดค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้
อยากคุยที่สุด
อยากคุยที่สุดนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับหนุ่มหล่อนะคะที่ทำธุรกิจก็เก่งนะคะดูแลตัวเองก็ดีค่ะคุณเชนธนาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่บุ๋มสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ
ต้องบอกว่าช่วงนี้คือก็ต้องดูแลตัวเองกันไม่หยุดเลยนะ
ใช่แล้วครับจริงๆแล้ววันวันนี้เนี่ยก็ดีใจนะครับเพราะว่าในช่วงที่เราต้องดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยคือโชคดีที่ว่าสินค้าตัวหนึ่งของ
อืม
Amado เนี่ยมันก็จะคือเป็นคอลลาเจนซึ่งเป็นคอลลาเจนที่เหมาะกับผู้สูงวัยที่วันนี้ผู้สูงวัยเองเนี่ยก็ต้องเริ่มดูแลตัวเอง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เริ่มออกกำลังกายนะฮะวันนี้เนี่ยกำลังพูดถึงกระป๋องนี้อยู่นะครับคือเนี้ยเราตั้งใจให้เป็นคอลลาเจนกระป๋องทองของประเทศไทยนะครับคือตัวเนี้ยเบื้องต้นเลยผมทำให้คุณพ่อทานก่อนนะฮะคือปกติเวลาเราทำบริษัทเนี่ยนะฮะปีนี้ปีที่เจ็ดแล้วนะอามาโดเนี่ยนะครับเราก็จะทำตามความต้องการของคนไทยตามผลวิจัยนะฮะแต่ตัวเนี้ยคุณพ่อผมอายุเจ็ดสิบแล้วปีนี้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยแกก็เริ่มมีอาการไม่ว่าจะเป็นแบบเดินเหินไม่สะดวกนะครับหรือว่า
อา
นั่งขัดสมาธิแล้วลุกขึ้นมาตัวสั่นขาสั่นอย่างเงี้ยนะฮะ
อา ค่ะ
ท้ายที่สุดเนี่ยแกไปพยุงร่างกายไม่ไหวที่บันไดในวัยหกสิบแปดแล้วก็ล้มตึงลงไป
ค่ะ ว้า
พอจังหวะที่ล้มลงไปเนี่ยนะฮะก็เหมือนว่าแกก็เสียเสียความมั่นใจอ่ะแล้วหลังจากนั้นแกก็ไม่กล้าไปไหนเลย
อืม อืม
จากที่เคยเดินตรวจงานหรือว่าออกกำลังกายบ้างเนี่ยนะฮะก็คือไม่ทำอะไรเลยจนจนผ่านไปสามเดือนเนี่ยเรียกว่าเหมือนเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าอ่ะ
ค่ะ อืม อืม
เริ่มหน้ามนมนเริ่มไม่คุยกับใครอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ครับเราก็เลยเอาตัวนี้แหละให้คุณพ่อทานนะครับคือตัวนี้มันจะมีจุดเด่นอยู่ตรงที่ว่ามันเป็นคอลลาเจน
ค่ะ
type ทู
อืม
คือคอลลาเจนตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยนะฮะก็เป็นแค่ type หนึ่ง คือบำรุงแค่ผิว
ค่ะ อืม
เราก็อาจจะสกัดจากปลาง่ายๆนะฮะแต่ตัวกระป๋องทองเนี่ยเราสกัดทั้งก้างปลาหนังปลาแล้วก็เนื้อปลาลงไป
ค่ะ อื
ที่สำคัญเนี่ยใส่วิตามินซีเข้าไปด้วยนะครับคือถ้าคอลลาเจนที่มีวิตามินซีเนี่ยจะทำให้คอลลาเจนเนี่ยดูดซึมได้ง่ายขึ้นนะครับท้ายที่สุดพอเป็น
อา ใช่
type ทูเนี่ยนะฮะหลายคนเอ๊ะแล้วมันต่างกันยังไง
ค่ะ
คือถ้า type ทูเนี่ยผมว่าหลายคนคงเคยตรวจสุขภาพนะครับก็จะมีฟิล์มเอ็กซเรย์อยู่นะฮะแล้วในฟิล์มเอ็กซเรย์เวลาข้อต่อเจอกันเนี่ยนะฮะจะมีวุ้นๆระหว่างกระดูกชนกระดูกอยู่นะครับซึ่งอันนี้ตั้งแต่อายุยี่สิบห้าขึ้นไปเนี่ย
อืม
ตัวคอลลาเจน type ทูเนี่ยจะสร้างได้น้อยลง
ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้กินปลากินหนังหมูหนังวัวให้ถึงเนี่ยนะครับ
อืม
มันก็จะหดไปเรื่อยๆจนกระดูกชนกระดูกนะครับ
อืม
คุณผู้ชมสามารถแบบ เอากำปั้นเนี่ยมาถูกันก็ได้สองอันเนี่ยคือ
อุ๊ย มัน
คือใช่คือแค่ถูเล่นๆอย่างเงี้ยนะฮะก็เจ็บแล้วนะครับแต่ถ้าเราไม่มีอะไรที่เป็น
เจ็บนะ อืม
buffer รองรองการกระแทกตรงนี้มันก็จะยิ่งเจ็บเข้าไปเรื่อยๆกลายเป็นกระดูกชนกระดูก
อืม
มันจะสะท้อนออกมาทางเสียงก๊อบแก๊บหรือว่ายืนนานไม่ได้หรือพอนั่งขัดสมาธินานๆลุกขึ้นมาเลยแบบว่ามันยืดไม่ออกนะฮะพอตัวเนี้ยเราก็เลยกิน
ค่ะ อา
type two เข้าไปเพื่อบำรุงไอ้วุ้นตรงนี้หรือไขข้อที่จริงๆแล้วเนี่ยมีคอลลาเจน type two ผสมอยู่ สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพอบำรุงไปเรื่อยๆคราวนี้ทุกอย่างก็จะรู้สึกดีขึ้นนะฮะซึ่งคุณพ่อผมเองเนี่ยก็ทานนะฮะกับตัวกาแฟนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะชงให้ดูด้วยนะครับคือนอกจากทำให้คุณพ่อทานเนี่ยนะฮะเราก็ทำให้คนไทยทานด้วยเพราะว่าเราออกไปวิจัยมาว่าทำไมคนไทยถึงยังไม่ยอมกินคอลลาเจน
อืม ค่ะ ค่ะ
ทั้งที่ระดับโลกเนี่ยเขาเป็นเหมือน superfood ไปแล้วนะฮะเป็นนวัตกรรมที่ดูแลได้ถูกจุดนะครับซึ่งคุณพ่อผมเนี่ยก็ทานกับกาแฟดำเพราะว่าแกจะเป็นคนที่เลี่ยงน้ำตาลนะฮะแกกลัวเป็นเบาหวานเนี่ยนะครับหรือจะกินกับน้ำเปล่าก็ได้นะครับซึ่งอันเนี้ยพอเราทำสูตรขึ้นมาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเสียไปเป็นตันๆเลยนะเพราะว่า
อะฮะ อืม ค่ะ ยังไงอะ
มันต้องชงแล้วดมกลิ่นชงแล้วดูว่าละลายง่ายไหมสุดท้ายเนี่ยโอ้เสียไปเป็นแบบเป็นพันกิโล
อืม อืม
จนได้แก้วนี้ออกมาเนี่ยนะครับที่ชงออกมาแล้วเนี่ยไม่ใส่สี
ค่ะ อืม
ไม่มีน้ำตาลนะครับแล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยคือไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะครับคราวนี้คุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณอาก็รู้สึกว่ากินคอลลาเจนได้โดยที่ไม่ต้องระแวงอะไรนะครับพอท้ายที่สุดเนี่ยนะฮะคุณพ่อผมทานต่อเนื่องสามเดือนแกเริ่มออกมาหายใจแล้วก็วิ่งที่สนามหญ้าอีกครั้งหนึ่ง
อา ฮะ
จนหกเดือนเนี่ยนะครับได้ตัดสินใจเนี่ยนะฮะตอนแรกเนี่ยถึงขั้นว่าไปดูรถเข็นแล้วนะเออแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเปลี่ยนจากเงินซื้อรถเข็นนี่นะฮะเป็นซื้อลู่วิ่งให้คุณพ่อ
ค่ะ เลิศ
ในวัยเจ็ดสิบปีนะครับแล้วก็ประสบการณ์ตรงนะฮะอันนี้คือก็ไม่คิดว่าคุณพ่อจะขึ้นลู่วิ่งได้อีกครั้งเพราะว่าตั้งแต่เลี้ยงแซยิดแกตอนหกสิบเนี่ยก็ไม่เคยเห็นแกออกกำลังกายจริงจังขนาดนี้นะครับทุกวันนี้ก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ อืม
ดีใจที่ทำให้คุณพ่อวัยเจ็ดสิบปีเนี่ยนะครับแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งในเรื่องความรู้สึกด้วยที่แกเนี่ยหันมาดูแลตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ เออ ดูท่านสดใส
สดใสนะแล้วก็ตรวจงานด้วยนะพนกพนักงานโรงงานนี่ก็ตื่นเต้นนะฮะโอ้โหเห็นคือใช่จริงๆวันนี้ก็ต้องเรียกว่าอากงแล้วแหละเออเพราะว่าลูกเราก็ขวบกว่าแล้วเออก็เหมือนเห็นอากงมาเดินตรวจตรวจโรงงานอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ เถ้าแก่เดินดูได้ ค่ะ <chuckles> ค่ะ เป็นยังไงในฐานะที่เป็นลูก เราเห็นคุณพ่อมีความสดใสกลับคืนมา
ครับก็จริงๆก็ดีใจเนี่ยอย่างอย่างภาพนี้นะฮะคือเป็นภาพที่ทั้งตระกูลนะไม่คิดว่าจะเห็นแล้วนะฮะคือคือถ้าใครที่ไปวัดไร่ขิงเนี่ยนะครับด้าน
อืม อืม ๆ แต่ฟิตนะเนี่ย
<laughs> ด้านขวานะด้านซ้ายนั่นคือวัดไร่ขิงนะฮะถ้าหันมาทางขวาคือบ้านผมเองนะฮะก็จะออกกำลังกายอยู่ตรงตลิ่งบ้านผมเนี่ยนะครับทุกเช้านะฮะคือพอพอเหมือนว่าเอาตรงๆนะมันมีความรู้สึกที่พอพ่อแม่เราเนี่ยอายุเจ็ดสิบเนี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อื
เวลามือถือดังเช้าๆแล้วก็แล้วก็ตระหนกตระหนักแล้วก็กลัวนะแบบเอ้ยเดี๋ยวใครป่วยเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
เราก็จะหลอนทุกเช้านะฮะแต่พอเห็นคุณพ่อสุขภาพดีแบบนี้เนี่ยก็รู้สึกชื่นใจมากขึ้นนะครับ
อะฮะ อืมเชื่อว่าลูกหลานหลายต่อหลายคนนะคะ ก็คงอยากจะเห็นคุณพ่อคุณแม่สดใสแบบนี้เช่นเดียวกัน
ครับผม
นะคะ แล้วก็ทางอามาโดเองเนี่ยก็ขายอยู่ในท้องตลาดเนี่ยมาหลายปีแล้วนะ
ใช่แล้ว
มีคุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเป็นพรีเซนเตอร์อีกต่างหาก
ใช่แล้วต้องบอกว่าน้องใบเฟิร์นเนี่ยนะครับเป็นดาราระดับเขาคือเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาถ้าเกิดว่าเป็นระดับระดับโลกเนี่ยนะฮะเขาจะมีข้อห้ามคือไม่รับสินค้าที่เป็น
ค่ะ
intake intake คือการกินเข้าปากกินเข้าไปเนี่ยนะฮะซึ่งน้องใบเฟิร์นมี
อืมกินข้างในอ่ะ
condition ตรงนั้นอยู่นะฮะแต่ว่าเราเนี่ยก็ไปตามจีบนะครับว่าเอาใบรับรองเอาอะไรให้ต่างๆมากมายเนี่ยจนท้ายที่สุดเนี่ยน้องเขาก็
อืม ค่ะ
test อยู่สามเดือนหกเดือนแล้วก็คุณพ่อน้องเขาก็ทานคุณแม่น้องเขาก็ทานด้วยท้ายที่สุดเลยได้ร่วมมือกันแล้วก็จับมาเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อยืนยันความมั่นใจ
ค่ะ อืม ค่ะ นี่คุณพูดพูดแล้วน้ำนี่คุณใส่แล้วนะเนี่ยเออ
ครับเออใสเลยนะฮะโอ้นี่นะครับนี่อย่างที่บอกนะฮะว่าสบายใจได้เลยนี่คือเกรดอามาโดนะครับใสแบบนี้เห็นลูกตาผม่
เนี่ยเห็นไหม นี
เลยนะครับคือวันนี้เหมือนกินน้ำเปล่าแต่ว่าในนี้ได้โปรตีนสูงถึง
อ่า
เก้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิตามินซี
ฮะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าคือโปรตีนนี่เราท่องตั้งแต่เด็กๆแล้วนะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
ค่ะ อ่า
เรากินไม่ครบร่างกายก็เติมเข้าไปครับ
ดังนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาบอกกันเลยค่ะว่าโปรโมชั่นพิเศษขนาดไหนคะคุณ
ครับวันนี้นะฮะบอกเลยวันนี้มาครั้งแรกนะครับจัดเต็มไปเลยนะครับปกติกระป๋องละ
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะวันนี้สองกระป๋องเนี่ยจาก
ค่ะ
สองพันสามร้อยแปดสิบ ต่อที่หนึ่งก่อนลดเหลือ
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
ต่อที่สองครับแถมฟรีอีกสองกระป๋องไซส์เดียวกัน
เออ
รวมแล้วเนี่ยเป็นสี่กระป๋องหรือทานได้สี่เดือนนะครับจากเกือบ
โอ้
ห้าพัน วันนี้จ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าเกิดโทรมานะฮะภายใน สามสิบ คนแรกเนี่ยนะครับรับฟรีไปอีกเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะฮะสองขวดขวดละหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ฉีดได้ขวดละพันครั้งเลย
อืม
นะครับสองขวดนี่ผมก็คิดว่าเฉลี่ยเอาไปใช้ชีวิตเนี่ยได้เป็นเดือนเหมือนกันนะครับก็แถมฟรีไปเลยนี่เป็นแอลกอฮอล์ของอามาโดเองด้วยนะครับ
ค่ะ อันนี้ อันนี้ดิฉันเอาไปแจกตามบ้านพักเด็กด้วยค่ะ
อืม
ของอามาโดนะคะ
ใช่
ขอบคุณอนุโมทนาบุญด้วยนะ
นะครับ โอ้อนุโมทนานะฮะเพราะฉะนั้นถ้าสนใจนะครับทั้งหมดเนี่ยนะวันนี้พิเศษสุดๆเลยนะครั้งแรกเลยนะฮะรวมแล้วหกชิ้นเลยนะครับสี่เดือนบวกสเปรย์อีกสองขวดนะฮะจาก
ใช่ค่ะ
ห้าพัน กว่าบาทลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จดเบอร์โทรดีๆนะครับนี่คือครั้งแรกของผมเลยนะฮะศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า นะครับหรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับโทรมาเนี่ยนะฮะบอกแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรไม่ต้องวุ่นวายถ้าโอนเงินไม่เป็นนะครับพนักงานจะเอาของไปให้ดูหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินสดก็ได้
อืม ค่ะ นะคะหรือสแกน
ครับ
คิว อาร์ Code หน้าจอตอนนี้โดยด่วนจัดส่งฟรีทั่วประเทศ
ใช่แล้วเก็บเงินปลายทางก็ฟรีนะครับคือวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนไม่กล้าสั่งของผ่านทีวีนะฮะเห็นทั้งหน้าผมเห็นทั้งหน้าพี่บุ๋มแล้วรู้สึกสบายใจอยากจะลองคอลลาเจนกระป๋องสีทองแล้วก็แถมสเปรย์แอลกอฮอล์อีกสองขวดนะฮะง่ายๆครับแค่โทรมานะฮะศูนย์
นะคะ ค่ะ อืม ค่ะ
สอง เเจ็ดหกหก แปดแปดเก้าเก้า นะครับหรือ
ค่ะ
ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับ บอกแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทร
ค่ะ
แค่นี้พอครับ ของถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินสดได้เลย
มีผู้ใช้จริงก็ส่งข้อความกันมายืนยันใช่ไหมคะคุณ
อ่า ใช่แล้วนะฮะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ คือจริงๆ เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นนักร้องเนี่ย ก็จะมีน้องๆมาแบบพี่เชน
ค่ะ
หนูฟังเพลงพี่เชนอยู่นะ
อ่า
ทุกวันนี้จะเปลี่ยนไป ก็จะมีคุณลุงคุณป้าคุณอา อากงอาม่านะฮะ หนูนี่ป้ากินของหนูอยู่นะ
เออ
นะครับ ก็มีความรู้สึกดีๆ แล้วก็คือจริงๆมันเหมือนเป็นความรู้สึกที่พอทุกคนได้เริ่มดูแลตัวเองเนี่ย ช้อนเดียวชีวิตเราก็รู้สึกว่าเราได้ดูแลตัวเองแล้ว
อืม
เราก็อาจจะเริ่มใส่ใจตัวเองมากขึ้น
เป็นส่วนเสริมนะคะ
ครับ
สำหรับหลายต่อหลายคนนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่กล้าบอกนะคะ แต่ลูกหลานสามารถดูแลกันได้โดยเฉพาะช่วงนี้ส่งความห่วงใยแบบห่างไกลเนาะไปถึงบ้านได้เลยนะคะเอาย้ำกันอีกครั้งสำหรับโปรโมชั่นค่ะ
ครับผม ได้ครับ จดเบอร์ไว้ก่อนเลยนะฮะ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า นะครับหรือว่า
ค่ะ
ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับ วันนี้คุณจะได้คอลลาเจนกระป๋องสีทองทั้งหมด สี่ เดือนหรือ สี่ กระป๋องเนี่ยนะครับ แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์อีก สอง ขวดฉีดได้ สองพัน ครั้งนะครับ จาก ห้าพัน กว่าบาทวันนี้จ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศนะครับยังไงรีบติดต่อมานะครับ
อืม ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับคุณเชนธนาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เคลียร์ให้จบ